ท้าวว่านั่งน้ำพ่อพราหมณ์เอ้ย คันลูกเจ้าไปตกน้ำให้พ่อพราหมณ์ไปลงงมแน่เด้อ คันลูกเจ้าไปตกตมให้พ่อพราหมณ์ไปลงคัน สันสิมีรางวัลให้เราสามไหมสิยอมมอบสิถวายให้เจ้าเข้านี่คู่ส่วน มีทั้งหัวหมูมันขาหมูต้มสมใจเจ้าแล้วบ่ กินแล้วแน่นจอโก กินแล้วแน่นจอโกซ้ำบ่ระวังรวย ผักปีพวยและผักบุ้งเต็มกระบุงและกาตา เต็มกระเชอและกาจา ถวายให้ อีพ่อพราหมณ์เอ้ย พ่อพราหมณ์เอ้ย
ตัว
โอ้ ครับผม นี่คือเป็นก